สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วอยู่ในช่อง YouTube ต้อยกุดจับ มื้อนี้พามาฉีดยา ยาฆ่าเชื้อรา ยาหลายกษัตริย์อยู่พี่น้อง เป็นเชื้อรา ก็ใส่ถุงยางกันพี่น้องก่อนอื่น ปกป้อง จากสารเคมีก่อน สำหรับผู้ใดเข้ามาเราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อครับ อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อราเนาะ5 ชนิด จักอย่างแนวอ่านบอกภาษาบ้านเขา สีฟ้ามาใส่ แยงบ่ออก หลายขนาดยา เป็นแต่ยาประเทศอิสราเอลนี่พี่น้อง
พี่น้องป้องหัว ว่าเด็ดครับ มันปั่นไปน้ำนะ
เขย่ากันพี่น้อง นายจ้างว่าปลูกละพันเช็ค ย่างมาทัน มีอีกตัวหนึ่ง โอ้หลายกษัตริย์อันนี้เป็นยาแบบจังไงล่ะ ยาเลี้ยวพี่น้อง เขย่ากัน ยาแพง
ยาว่ามันยาเสียนได้
สำหรับผู้ใด ใช้ยาใช้หยังกับป้องกันนะครับอย่าเลียนแบบผม จังซี่บ่ถูกวิธี น่าอันตราย
ต้องที่เป็นไหนครับ
เชื้อราใบเชื้อราต้น ขานอนน้ำ อันนี้ลิตรหนึ่งหมด ลิตรหนึ่งมาสั่นไม่กินกาถือ อันนั้นตวงกัน
กำลังเตะอยู่นี่ บังคลาเทศ แห้งสูงไปเลย
เอาละคนนอนหนาวเดี๋ยว
แห้งสูงไปเลย
ปรุงยาเองเนี่ยพี่น้อง
กำลังเตะอยู่นี่
นายจ้างนี่บ่มาปรุงให้ยักเที่ยดอก เฮ็ดเองชงกินเองเบิดเอา ใช่ละฟ้ามัน ฟ้านี่ปะ ฟ้าได้ก็ได้ ตามด้วยปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยนี่สั่งมาแล้ว ปุ๋ย5 กิโลพี่น้อง ปุ๋ย นี่ ปุ๋ยเอามาละลายน้ำ ให้ทางใบตัวนี้ให้ทางใบ
อิตาลีกับเตะแล้ว อิตาลี เปียเมรา
ตัวนี้ให้ทางใบปุ๋ยพี่น้อง ให้ทางใบ ใส่ยังไงกัน ยังนายจ้างไม่เห็น นายจ้างกี่ให้ เดี๋ยวจี สตาร์ทเครื่องตียากันพี่น้องบัดนี้
ตียาจักหน่อยก่อน ไปเบิ้งไปเบิ้ง
ไอ้จีประมาณนี้พี่น้องเขา ทำการสตาร์ทเครื่องตียาให้มันแตก สวนนี้ งวดก้อนมันฉีดบ่ถึงนะพี่น้องยาเบิดกัน ก็เลยได้มาฉีดทั้งเชิงกัน ยาเบิดกัน โอ้หัวฉีดออกดีพี่น้องเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ฉีดกะบ่ค่อยดูปานใด เฉพาะนายจ้างของผมนะ ป่ามะเขือเทศ แต่ว่าทางอื่นบ่รู้อาจจะฉีดดูก็ได้ ฉีดไปฮอดสุดท้ายก็วนขึ้นมาเนาะ
โอ้ยยอดเลยว่าหัวขี้หัว นี่
แต่ทีนี้ผู้หนึ่งลากสายให้ หนึ่งก็ลากสาย ผู้หนึ่งก็เข้าไปฉีด อีเป็นขั้นตอนอย่างที่พี่น้อง คันน้อยคนมันเมีย อีกสายหนึ่ง โอ้ ชุดอวกาศมาแล้วเว้ยพี่น้อง ก็ฉีดคือกันละพี่น้องฉีดซ้ายฉีดขวาแล้วก็ย่างออกมาวนขึ้นมา นี่ก็ฉีดตายหลายอย่างไรพี่น้อง มันใบเลี้ยงตาย นี่ผู้หนึ่งก็อยู่หัวร่องก็ไล่สายให้กัน เวลาฉีดมันค่อยบ่ยาก หนึ่งก็อยู่ไล่สายผู้หนึ่งก็ฉีดเข้าไปเนาะ ก็มีอุปกรณ์ป้องกันอยู่พี่น้อง แต่ถือว่าดีระดับหนึ่ง ก็ดีกว่าบ่มีใส่เฮาก็ป้องกันเองอันไหนเฮาป้องกันได้ นี่เนาะ ไปพัดกันฉีดเอา มื้อนี้อาจจะฮ้อนจักหน่อยนึงพี่น้องฉีดใส่เที่ยง เที่ยงเป๊ะเลย นายจ้างก็จักสิฟ้าวไปใส่ดอก กลับไปกลับมาอยู่นี่ละ นี่ก็บ่ถือว่าขันว่าหนักบ่คือพายถังพี่น้องคันพายถังนี่ก็สิเมื่อย บ่ไปหน้ามาหลังแดดร้อน นี่กลับตัวขึ้นมาพี่บัด แดดร้อนเนี่ยพี่น้องใส่ชุด กันฝนเข้าไปนี่ เหงื่อออกคักเด้อพี่น้องหายใจก็บ่ค่อยอิ่มซั่นเด้อ ผู้หนึ่งก็อยู่นี่ พยายาม สาวพยายามหยังไป คันเขาร่องเสาก็สิยากจักหน่อยนึง มีกันหาคนแบบนี้ครับพี่น้องเอ้ยกับตากล้องเป็นหาพอดี ผักงามพี่น้องเอ้ย ปลูกผักกินไปพร้อม โอ้คนขึ้นมาแล้วเว้ย ง่ายสวนพี่น้อง ง่ายมองอ่ะ โอ้ยออกแห้งพี่น้องยากะคัก ยางน้ำโบราณเดี๋ยวไร แดดเจ้าหันมื้อนี่ โอ้ยข้างไหนบ่เนี่ย โอ้ยสาวยังคักว่าข้างนี่ เจอร่องขวากว่าเด็ด เจอร่องขวากร่องเสาครับพี่น้อง อยากจะยากจักหน่อยหนึ่งร่องเสาเนี่ย เจอเรื่องก็สูงท่วมหัวอยู่ โอ้แห้งคักพี่น้อง ปั๊มแห้งคัก ท่วมหัวเลี้ยวเลย เกียร์เลน ว่าน่ะสู้ตายอ่ะพี่น้อง ขออนุญาตเซาเมียเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง แดดฮ้อนแฮงหลาย หัวแต่บ่ายโมงว่าซั่น พ้อกันโอกาสหน้าเด้อพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ คลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้ขอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เซาเมียกันเด้อบัดนี้ เมียแฮงล่ะ